สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Youth HCD Channel
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะ หนูชื่อปลาทูนะคะ
หนูชื่อหยกนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูหนาว และเป็นเดือนแห่งความชื่นชมยินดี
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรับชมรับฟังบทเพลงคริสต์มาสที่มีชื่อเพลงว่าลมหนาวค่ะ
cover โดยน้องๆคริสตจักรโป่งดินอิมมานูเอลค่ะ
ทุกคนพร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ลมหนาวพัดโชยผ่านมา เป็นเวลาที่ฉันสั่นหัวใจ เวลาที่ฉันเฝ้าคอยอยากบอกให้เธอรู้หน่อย วันที่ฉันเฝ้าคอยมาแสนนาน
ลมหนาวพัดโชยผ่านมา เป็นเวลาที่ฉันสุขหัวใจ เวลาที่ฉันเฝ้าคอยอยากบอกให้เธอรู้หน่อย วันที่ฉันเฝ้าคอยคือคริสต์มาส
ตื่นนอนแต่เช้าในวันสำคัญ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่ทันการ เตรียมตัวให้พร้อมกับงานในวันสำคัญ
บอกกล่าวความรักขององค์พระเจ้าที่ทรงประทานพระเยซูมา เพื่อทรงช่วยชาวโลการอดพ้นจากบาปมีชีวิตนิรันดร์
ตื่นนอนแต่เช้าในวันสำคัญ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่ทันการ เตรียมตัวให้พร้อมกับงานในวันสำคัญ
บอกกล่าวความรักขององค์พระเจ้าที่ทรงประทานพระเยซูมา เพื่อทรงช่วยชาวโลการอดพ้นจากบาปมีชีวิตนิรันดร์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ MV เพลงที่ได้รับชมกันไป
โอ้โห น้องๆทุกคนสุดยอดกันมากๆเลยค่ะ สำหรับ EP หน้านะคะ จะเป็นรายการอะไรนั้นก็ขอทุกคนที่จะฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับรายการ Youth HCD Channel สำหรับ
HCD Channel
EP นี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Merry Christmas
Merry Christmas!